เริ่มจะโชว์เก๋าล้วงลำตัว
ฮะดูเขาเสียครับ
เสียบคืนไอ้ หุยเติมด้วยแข้งซ้าย
ใครว่ามวยใหญ่ไม่มันมาดูครับ
ดูครับ
นี่ครับหนักๆเลย
ถีบยันไว้ เสือเพชร พลังพลกวาดล่างเสือเพชรขยับเตะขวา
นี่ครับขอบคุณป๋าหน่วยอำนวยคอนบุรีนะพี่ก้อง
ครับผม
ครับ สถานที่ซ้อมของเจ้าพลังพลส่วนแดงซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาโคราชครับพร้อมหน้าบุตโตครับ ขยับขยับ ยิงไม่ถึง
จังหวะไม่ให้ครับ
ซ้ายมาครับ
กวาดเอาลงจนได้ครับ ถลายเป็นสไลเดอร์ไปแล้ว โอ้ยแข้งใต้รักแร้ สายหน้าเนี่ยครับ กระแทกหมัดยับซ้ายทำลายจังหวะมาเลยโอ้ยกระแทกมา
ซ้ายไป เสือเพชร
หมัด 1-2 ของท่าน พลังพล ปั่นหมัดซ้ายมาแล้วครับ ต้องบล็อกให้ดีบล็อกให้อยู่ ลูกทีเรียกว่าทีเพื่อยั่วอารมณ์ทำลายสมาธิอะไรทำนองนั้นแหละครับ ขยับขยับ เสือเพชร ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อย กระแทกหมัดขวาครับ พลังพลจะเอาคืน อย่างโอ้ยเขาไปโดนแข้ง ขวาครับ เสือเพชร ซ้ายขวาขวาซ้าย ที่ซ้ายน้องขวา ที่ซ้ายน้องขวาซ้ายเอาละครับ
โอ้โหนี่ครับต้องยอมรับเลยเดือดขึ้นเรื่อยๆครับดูซ้ายไปถึง
โอ้ย
แม่
ถึงกับเอียงเสียจังหวะยิ้มเขินๆมาเลยครับเสือเพชร
เล่นเอา10 ล้อเสียหลักยังหักหลบครับอย่างนี้ครับ ทีขวาไปทีหนึ่ง
ว่ากันไปครับขึ้นมาหา เกี่ยวล่าง
เช็คยางแล้ว
ถีบไปแล้วครับ อินซีนี่ช้ำไปแล้วครับโดนหลายทีแล้ว โอ้ยแข้งซ้ายหมุนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ
เรียกว่าเตะหมุนเป็นลูกข่างไปแล้วครับ
ถูกใจเร้าใจเลยมวยวันนี้แม่นี่ครับ ครบทุกรสชาติ
ใครว่าหลุดใครว่าหลวมโลลู
นี่ครับ
มันต้องมีของดีสินะ ดูครับ
ไม่มีหลวมนี่ฮะเพราะว่าพี่สารแกพกสารส้มตลอดขวาไปขวามาหนึ่งดูครับ
มา
ซ้าย
ไม่ น้องไม่เกรงใจพี่พี่ก็ไม่ปล่อยโอกาสให้กับน้องง่ายๆนะครับ ครับ
โอ้โหนี่ครับ
ไม่ทราบว่าขึ้นไปทำไมพี่เลี้ยงขึ้นไปทำไมครับพี่เลี้ยงครับ ขึ้นไปทำไมครับโอ้ จังหวะนี้โอ้ยสุดท้ายท้ายสุดครับเกมจบครับ เสือภูมิ วันนี้ก็นะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ รับ